ดูทรงแล้วเกลือมากเลยครับ
ใช่ตามที่เห็น
เพราะว่าผมสุ่มไป สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี พี เอส นะครับ คืนนี้มีชุดพ่อครัวกลับมานะครับ ก่อนที่เราจะไปดูการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผมเข้ามาในหน้าเกมนะครับ กิจกรรมใหม่นะครับมันก็จะขึ้นมาเลยแต่ว่าผมกดออกไปแล้วนะครับ ไปดูที่ร้านค้ามันก็จะโผล่มาหน้าเนี่ยหน้านี้เลยนะครับ เซฟมือเก่านะครับ ผมเมาไอเทมโคตร เท่เท่ดีไหมก็ไม่ใช่ว่าเท่แต่สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือกางเกงนะครับผมอันนี้กางเกงมันสวยมากเลยนะครับกางเกงพี่ต้นกล้าอะไรก็เท่นะครับ ส่วนชุดผู้หญิงกับผู้ชายถ้าใส่เป็นเซตผมว่าไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่วะ <laughs> ชุดผู้หญิงกับชุดผู้ชายผู้ชายถ้าใส่เป็นเซตไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่ครับนี่ครับอันนี้เป็นชุดผู้ชายแบบทั้งเซตเลยนะครับอารมณ์เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือน butcher นะครับผมไอ้นักแล่เนื้อนะครับของต่างประเทศเขาจะแต่งตัวแนวๆนี้นะครับแล้วก็มีไส้กรอกควงอยู่บนนั้นด้วยกางเกงจะไม่ค่อยเห็นนะครับจะถ้ามองจากด้านหน้าถ้าใส่เป็นเซตนะแต่ว่าด้านหลังนี่สวยมากเลยครับ กางเกงเอาไปแต่งชุดกลางไหลก็เท่นะเพราะมันเป็นขาสั้นแล้วก็มันไม่เหมือนขาสั้นตัวอื่นนะครับขาสั้นตัวอื่นจะแบบเรียบๆแต่ว่าอันนี้มันมีลวดลายด้วยส่วนผู้หญิงนะครับจะเป็นแม่ครัว ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับชุดนะแต่ว่าสีไม่น่ารักสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นสีน้ำตาลมันดูเอ่อมันดูไม่หรูหราโอเคมานะครับผมวันนี้เรามีสามร้อยเพชรเรามาดูนะว่าสามร้อยเพชรมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมจะไม่กดเยอะกว่านี้นะครับผมสิ่งที่ผมอยากได้ก็มีแค่กางเกงนะครับเออใช่ผมถึงบอกว่า ชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับใช้แปดสิบโทเค็นนะครับผมแล้วก็ของอื่นไม่จำเป็นต้องดูหรอกเพราะว่าไม่มีใครอยากได้เลยแล้วเอ้ยอันนี้กล่องพวกนี้น่ารักอย่างวะอันนี้เป็นกระเป๋าใช่ใช่ครับเป็นกระเป๋าใช้สามสิบโทเค็นอันนี้เป็นของดวงใจครับยี่สิบโทเค็นน่ารักดีนะผมในกล่องมันก็จะมีโทเค็นอยู่สิบห้า สอง หนึ่งภาวนาให้ได้กางเกงแค่นั้นแหละนะครับแต่คงไม่ได้หรอกเพราะว่าโอกาสออกเอ้ยโอกาสออกมันตั้ง หกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรา เปิดทั้งหมดสิบเอ็ดกล่องครับผมสิบสองกล่องได้แค่สิบสองกล่องเราจะมาดูกันว่าสิบสองกล่องสามร้อยเพชรมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมสามร้อยเพชร พัม พัมโอ้ได้หัว ได้รองเท้าซ้ำโอ้โหได้ของซ้ำด้วยไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เลยนะครับผมมันได้ของซ้ำแต่ผมอยากได้กางเกงมันนะผมอยากได้กางเกงมันมากเลยแต่ว่านั่นแหละนะครับ เดี๋ยวมันก็วนกลับมาขายในอีกกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งผมมีโทเค็นเราไปแลกกระเป๋าได้แต่ว่า กระเป๋ามันค่อนข้างจะมุงมิงดุงดิงนิดหน่อยโอ้ไม่นิดหน่อยอะไรเยอะเลยนะครับผมแจกฟรีด้วยกระเป๋าเฮียเนี่ย <laughs> กระเป๋าเฮียนี่แม่งแจกฟรีด้วยครับอันนี้กล่องดวงใจน่ารักมากๆอันนี้เป็นกระเป๋า Monkey Cracker นี่กางเกงเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมอาจจะไปสุ่มหลังไมค์แต่เพราะว่ากางเกงมันสวยมากเลยแต่ตอนนี้คงจะยังไม่สุ่มครับเพราะรู้สึกว่ายังไม่อยากได้ ขนาดนั้นนะครับ กิจกรรมนี้มาทั้งหมดหนึ่งอาทิตย์เหมือนกันนะครับสิบวันไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์ดิ ก็นั่นแหละสิบวันก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับสามร้อยเพชรดูทรงแล้วเกลือมากเลยครับ
ใช่ตามที่เห็น
เพราะว่าผมสุ่มไปสิบเอ็ดกล่องสิบสองกล่องผมได้นี่มาสิบเอ็ดโทเค็นสิบสองกล่องได้สิบเอ็ดโทเค็นอีกอันนึงเป็นหัวก็คือกล่องละโทเค็นอ่ะโคตรเกลือครับทำไมมันถึงเกลือนะครับเพราะว่าต้นกล้าใส่กางเกงนี่ไงมีคนอยากได้เยอะเหตุผลแค่นี้เลยครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับผม สำหรับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผมช่วงสุ่มสามคอมเมนต์อีกแล้วนะครับไปที่คอมเมนต์แรกของวันนี้เลยนะครับจากน้องธันปกรณ์นะครับหรือว่าน้องแอนนะครับผมเป็นว่ามาริโอกูเปล่า ได้ดิใครเก็บเพจก่อนชนะเอาเปล่าคอมเมนต์ที่สองนะครับผมจากน้องบาทูนะครับคอมเมนต์ว่าหายแล้วยังยังยังไม่หายไม่ติดลิขสิทธิ์คลิปนี้ไม่ติดแล้วก็คอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากน้องพีนะครับคอมเมนต์ว่าเท่เท่ ธรรมดาน้องชาย